ทั้งที่เป็นถึงหัวหน้ากลุ่มสี่ปักสีแห่งหน่วยประตูหกบานแต่หญิงสาวกลับมีรูปร่างเล็กอ้อนแอนดูน่าเอ็นดูนิสัยห้าวหาญเข้มงวดดุดันแต่ขณะเดียวกันก็ดูน่ารักและในที่สุดชายหนุ่มผู้ต่ำต้อยที่อยากจะพูดคุยกับนางเพราะสถานการณ์บังคับก็ไม่ได้ผิดคำสาบานเมื่อสิบเจ็ดปีก่อนในเมื่อไม่ผิดต่อความตั้งใจของตัวเองเช่นนี้แล้วจะให้เขาปล่อยโอกาสนี้ไปง่ายๆได้อย่างไรจะทำใจได้อย่างไร ใต้เท้ามู่อยากหาคนซ้อมวิชามือคว้าจับด้วยหรือข้าเอ๋อเฮยซานยินดีร่วมด้วยอย่างยิ่ง ชายหนุ่มเพิ่งพูดจบคำเงาร่างสายหนึ่งก็พุ่งเข้าหา มู่ไคเวยไม่เปิดโอกาสให้เขาได้หายใจนางปราดเข้ากระหน่ำเล่นงานเขาดุจพายุซัดสาด หลักสำคัญของวิชามือคว้าจับอยู่ที่แขนขาทั้งสี่หลักรองอยู่ที่ความว่องไวของสองแขนและนิ้วทำให้มู่ไคเวยที่ตัวเล็กน่ารักสามารถใช้วิชามือคว้าจับเจ็ดสิบสองท่าได้อย่างแคล่วคล่องว่องไวนางต้องการใช้วิธีสี่ตำลึงปาดพันช่างจึงเค้นเอาสุดยอดวิชาออกมาทำให้เฮยซานถูกรุกไล่จนเผยช่องออกมาเล็กน้อย ทันใดนั้นก็มีเสียงดังแกรกเฮยซานก้มลงมองใบหน้าใสกระจ่างของหญิงสาวที่เข้ามาอยู่ตรงหน้าสีหน้าจริงจังของนางทำให้เขาใจสั่นชั่วขณะนั้นสมองของชายหนุ่มพลันว่างเปล่าขาวโพลนแต่พอได้สติในครู่ถัดมาข้อมือขวาก็มีกุญแจมือเหล็กสีทะมึนเพิ่มเข้ามาอันหนึ่งแล้ว นี่ต่างหากที่เป็นเป้าหมายของนางอะไรคือเรามาประมือกันอีกยกหนึ่งดีกว่าข้าเคยฝึกวิชามือคว้าจับเจ็ดสิบสองท่ามาบ้างความจริงคือนางต้องการหาวิธีประชิดตัวเขาเพื่อฉวยโอกาสลอบโจมตีตอนเผลอต่างหาก สำหรับมู่ไคเวยผู้มีหน้าที่รับผิดชอบงานของทางการการลอบโจมตีเช่นนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมแล้ว หลังจากลอบโจมตีสำเร็จนางก็ออกแรงกระตุกกุญแจมือและขยับริมฝีปากเพื่อพูดอะไรบางอย่างแต่กลับมีกลิ่นบางๆโชยมากระทบคานประสาทเสียก่อน กลิ่นนี้มันมันคือ นางชะงักงันไปในบัดดลหัวใจเต้นถี่รัวสองตาเบิกกว้างอย่างไม่อยากเชื่อ ทว่าจังหวะที่นางสูดลมหายใจเข้าปอดเพียงไม่นานกุญแจมือเหล็กกลับถูกแย่งชิง เฮยซานโต้กลับด้วยวิธีย้อนรอยเขาสวมกุญแจมือลงบนข้อมือซ้ายของนางเสียงดังแกรก มาอย่างไรต้องไปอย่างนั้นเมื่อหัวหน้ากลุ่มสี่ปักสีใส่กุญแจมือข้าแล้วหากข้าไม่ใส่กุญแจมือท่านตอบย่อมเป็นการเสียมารยาทใช่หรือไม่ ในตาของชายหนุ่มดำขลับสุกใสแม้จะมีหน้ากากบางๆกั้นแต่มู่ไคเวยยังคงมองเห็นริมฝีปากที่แย้มยิ้มของเขาได้ถนัดว่าเขายิ้มกว้างมากเพียงใด ขณะที่หญิงสาวกำลังจดจ่อนางสามารถจับกลิ่นแปลกๆนั่นได้ง่ายขึ้นว่ามันมาจากร่างของเฮยซาน แม้เวลาจะผ่านมานานหลายปีจนกลิ่นนี้เลือนรางอยู่ในความทรงจำและหัวใจส่วนลึกบอกว่ายังมีเรื่องราวที่น่าสงสัยอีกแต่ไม่ว่าอย่างไรนางก็ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ยอมปล่อยเขา